กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านสวนสไตล์นอร์ดิกน่ารักมากๆเลยนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ ใกล้เขื่อนขุนด่านมากๆเลยค่ะ ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่เจ้าของขายในราคา สามล้านแปดแสนบาทค่ะ มีผลไม้หลายอย่างเลยนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านสวนบนเนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ บ้านสไตล์นอร์ดิกน่ารักน่ารักนะคะ เจ้าของขายในราคา สามล้านแปดแสนบาทค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ หนึ่งไร่ค่ะ เจ้าของขายในราคา สามล้านแปดแสนบาทค่ะ มีมังคุดร่วม สามสิบ ต้นเลยนะคะ ทุกคน ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ สวนกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน มีมังคุดร่วม สามสิบ ต้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในบ้าน แต้วพาไปชมพื้นที่บริเวณสวนกันก่อนนะคะ จะมีทุเรียน สาม ต้นนะคะทุกคน มีส้มโอ มีมังคุดร่วม สามสิบ ต้น มีเงาะ สี่ ต้น ลองกอง สิบห้า ต้นค่ะ ทุกต้นให้ผลผลิตหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างเลย ส้มโอค่ะทุกคน ส้มโอจะมีประมาณ ห้า ต้นนะคะ ให้ผลผลิตแล้วทุกต้นค่ะ ดกมากๆด้วยค่ะ ส่วนมังคุดร่วม สามสิบ ต้น จะปลูกตามรั้วเลยนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่เจ้าของล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบน้ำต่างๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มีบ้านเลขที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ ไม่ไกลเขื่อนเลยค่ะทุกคนที่ดินแปลงนี้บ้านสวนหลังนี้นะคะ ห่างจากเขื่อนประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายกประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ แปดสิบ กิโลค่ะ เดินทางจากกรุงเทพใกล้นิดเดียวเองนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ ตามรั้วนี้เลย เจ้าของได้ปลูกมังคุดไว้นะคะ ตามแนวเขตรั้วเกือบรอบพื้นที่หนึ่งไร่เลยนะคะ รวม สามสิบ ต้นมังคุดรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ กำลังให้ผลเลยนะคะ ตอนนี้ดกมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลองกอง ลองกองจะมีประมาณ สิบห้า ต้นเลยค่ะ กำลังออกผลเลยค่ะ กล้องซูมเลย ดกมากๆเลยนะคะ ลองกอง ลูกค้าท่านไหนสนใจนะแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ บ้านสวนสไตล์นอร์ดิก หนึ่งไร่ เจ้าของขายในราคา สามล้านแปดแสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีนะคะ นัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ เข้ามาจากถนนเส้นหลัก สามสองสามเก้า เพียงแค่ แปดสิบ เมตรก็ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ถนนหน้าบ้านเข้ามาจากถนนเส้นหลักเป็นถนนสาธารณะนะคะทุกคนคอนกรีตลาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลย ส่วนสวนทางด้านนี้นะคะ จะมีเงาะค่ะ แล้วก็มีทุเรียน ทุเรียนของเรานะคะ จะมีสามต้นค่ะ ให้ผลผลิตด้วย แล้วก็เงาะก็จะมีประมาณสี่ต้นค่ะ ดกมากๆเลยค่ะทุกคน รสชาติดีมากๆเลยค่ะทุกคน หวาน มังคุดค่ะ นอกจากผลไม้แล้วนะคะ ทุกคนก็ยังมีมะนาวด้วยนะคะ ทุกคน มะนาวมีหลายต้นมากๆเลยค่ะ ประมาณ ห้าหก ต้นเลยค่ะ ดกด้วยนะคะ แล้วก็น้ำเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
ผลไม้ให้ผลดกทุกต้นเลยค่ะ และที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ นั่นแสดงว่าที่ดินแปลงนี้ดินดีและอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เจ้าของใหม่มานะคะ ไม่ต้องเสียเวลาปลูกเลยค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องซื้อทานเลยนะคะ มีผลไม้ครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ลองกอง เงาะ ทุเรียน มะยงชิดค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบ่อน้ำกันเลยค่ะ จะมีบ่อบาดาลด้วยนะคะ ไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ค่ะ น้ำประปาที่ใช้ภายในบ้านจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ ส่วนบ่อนี้เราไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ค่ะ น้ำมีตลอดปีไม่แห้งเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่ภายในบ้านกันค่ะ ส้มโอดกมากๆเลยค่ะทุกคน หน้าบ้านก็มีส้มโอด้วยนะคะ ดกมากๆ แล้วก็จะมีลองกองที่หน้าบ้านสองต้นค่ะ พื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะทำเป็นลานจอดรถ หรือว่าลานกิจกรรมที่ทานข้าว พื้นที่ปาร์ตี้สังสรรค์กันได้เลยค่ะ ทางด้านนู้นจะเป็นสวนหลังบ้าน มีห้องน้ำที่ใช้ภายนอกบริเวณบ้านอยู่หนึ่งห้องนะคะ บ้านจะมีเป็นแบบอ๋อหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปชมพื้นที่ภายในบ้านกันค่ะ
บ้านสวนหลังนี้เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ มีขนาด สามคูณหก เมตรค่ะ ด้านในตัวบ้านจะมีหนึ่งห้องโถง ทำเป็นห้องนอนได้ค่ะ และมีห้องใต้หลังคา มีบันไดขึ้นไปนะคะ มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะ ประตูด้านหลังของบ้านสามารถเปิดไปที่ด้านหลังของบ้านได้นะคะ ด้านหน้าจะมีระเบียงที่ด้านหน้าของบ้านด้วยนะคะ มองเห็นวิวสวนด้านหน้าได้สบายเลยค่ะภายในก็จะมีห้องโถงอยู่หนึ่งห้อง และมีห้องใต้หลังคานะคะ ติดแอร์ไว้หนึ่งตัวค่ะ บ้านสวนหลังนี้มีบ้านเลขที่แล้วนะคะทุกคน บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดห้า หมู่สี่ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ด้านหลังของบ้านจะมีประตูเปิดออกไปที่ด้านหลังของบ้านได้นะคะ เปิดออกไปก็จะเป็นระเบียงที่อยู่ด้านหลังของบ้านค่ะ ระเบียงตรงนี้เราสามารถไว้ใช้นั่งเล่นปาร์ตี้กันได้เลยค่ะ หรือว่านั่งเล่นชมสวนยามเย็นได้เลยนะคะ นั่งจิบกาแฟยามเย็นได้เลยค่ะ ด้านหลังสุดก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้นอกตัวบ้านค่ะ หรือว่าเป็นห้องน้ำไว้ใช้รับแขกนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจสำหรับบ้านสวนหลังนี้ นัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ผลไม้ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ออกผลดกมากๆเลยค่ะ เก็บทานเก็บแจกได้เลยค่ะทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับบ้านสวนหลังนี้มีผลไม้ครบทุกอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะมังคุดรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะมีร่วมสามสิบกว่าต้นเลยนะคะแล้วก็ให้ผลผลิตดกมากเลยค่ะทุกคนบ้านสวนหลังนี้นะคะพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมบ้านสไตล์นอร์ดิกหนึ่งหลังค่ะเจ้าของขายในราคา สามล้านแปดแสน บาทค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะซื้อไว้พักผ่อนหรือว่าซื้อไว้เพื่อมาอยู่อาศัยจริงก็ได้นะคะมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเรามาปลูกบ้านเพิ่มเติมได้อีกค่ะสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะสำหรับคลิปนี้แต้วฝากแปลงบ้านสวนสไตล์นอร์ดิกแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยผลไม้เยอะมากๆเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ